สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้เรามารีวิวเกี่ยวกับสินค้า เรียกได้ว่าเป็นสินค้า on budget นะ หลายๆคนที่เข้าไปในแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยอาจจะมีคำถาม เอ๊ะ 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 กับแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับ ที่เรานั้นอาจจะยังไม่เคยรู้จัก แม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกัน วันนี้ก็เลยลองสั่งมาสินค้าหนึ่งตัวแล้วกันนะ เป็นนาฬิกา automatic ซึ่งดูในภาพประกอบเนี่ยตัวเรือนมีความคลาสสิกและดีไซน์หรูหราเหมือนนาฬิกาแพงนะ แต่ไม่ต้องสืบถ้าดูจากราคาเนี่ยเขาขายเพียงแค่พันกว่าบาท ซึ่งไม่มีใครเคยรีวิวมาก่อนเลยนะ รุ่นนี้มีชื่อว่า Dianpai โมเดล หกศูนย์สี่เก้า เดี๋ยววันนี้จะลองเสียงให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็มาลองรื้อเครื่องดูข้างในกันคร่าวๆนะครับ ว่าเขาใช้เครื่องยนต์กลไกอะไร แล้วมันจะใช้งานได้สักกี่วันกัน คราวนี้มาดูในส่วนของตัวจริงกันบ้างครับ มาปั๊บเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือกล่องไม่มีโลโก้กล่องกล่อง เปิดมาไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งบัตรรับประกัน ไม่มีกระทั่งแท็ก ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เราก็เห็นตัวเรือนเขามา นี่เห็นไหม ข้างในมีฟองน้ำมาชั้นเดียว ไม่มีอะไรอีกแล้ว คราวนี้มาดูในส่วนของตัวเรือนกันบ้างดีกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆดูตัวหน้าปัดของเขานะครับ เห็นว่าหน้าปัดเขานั้นเป็น sunburst กระจุยกระจายเลยฮะ โอ้โห อันนี้มันจะเป็นเขียวแบบลึกลับ ซึ่งเป็นสีเขียวที่เอออยากลองใส่มานานละ balance spring นะครับของเขายังขยับดุกดิกดุกดิกดุกดิกแล้วตรงกลางเนี่ยจะมีช่องเล็กๆอีกช่องนึง ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีการทำเป็นตัวฟันเฟืองที่กำลังวิ่งจากกรอบที่กำลังวิ่งวิ่งของมันอยู่ ตัวนี้จะเห็นว่าตัว marker ของเขานั้นจะเป็นเข็มเล็กๆสไตล์นาฬิกา dress watch ตรงด้าน สิบสองนาฬิกาจะมีเลขโรมันเป็นรูป X กับสองนะครับ มาดูในส่วนของตัวยี่ห้อครับ สกรีนสีเงินเงินบางๆมาตรงนี้นะครับ มันจะอ่านประมาณว่า Dianpai นะครับ แต่ถ้าออกเป็นภาษาจีนนะ มันจะบอกว่า Dianpai เออ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็ออกเสียงมาให้ฟังหน่อยแล้วกัน sub-dial ของเขาทางด้านซ้ายมือ เก้านาฬิกา ตัวนี้จะเป็น sub-dial ที่บอกเวลา สิบสองนาฬิกา มันจะเป็นตัว sub-dial ที่ช่วยย้ำเตือนการบอกเวลาอีกทีหนึ่ง ทางด้าน สามนาฬิกา ตัวนี้เป็น moon phase ที่บอกแค่ว่าตอนนี้กลางวันหรือกลางคืน ซึ่งก็จะเห็นว่าด้านซ้ายด้านขวาของวงนี้นะครับ จะเป็น หกนาฬิกากับ สิบแปดนาฬิกา พูดง่ายๆคือ หกโมงเช้ากับ หกโมงเย็น ด้านล่างจะเป็น สิบสองนาฬิกาซึ่งหมายถึงว่าตอนเที่ยงวัน ส่วนในเรื่องของตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้เขาจะมี Lumibrite เนี่ยอยู่ที่บริเวณเข็มนาทีและก็เข็มชั่วโมงเท่านั้น ตัวเรือนของเขาภายนอกเนี่ยมันเป็นการเคลือบเงินเงาเงา bezel ของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความใหญ่และดูคลาสสิก กระจกเป็นกระจกดูม นูนๆเลยนี่ตรงกลางจะป่องๆเป็น hardlex crystal นะครับในขณะเดียวกันตัว crown ครับมันจะเป็น crown แบบเตี้ยๆแล้วมีแกะสลักด้านข้างเพื่อให้มันจับแล้วหมุนได้ตรงปลายของตัวตัว crown จะเห็นว่ามีเป็นพลาสติกสีน้ำเงินทำหลอกว่าเป็นทับทิมทำเก๋ๆไปงั้นให้มันสีสวยๆส่วนตัวขา lug ของเขามันจะเป็นบ่ากว้างๆแบบนี้นะแต่ตัว lug ของเขาข้างในจะเล็กนิดเดียวนะครับสายที่ให้มาเป็นสายหนังลายจระเข้ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นหนัง พี วี ซี นิ่มๆอีกสีหนึ่งเย็บประกบกันถ้าเพื่อนๆดูตัว buckle มันไม่ได้มาเป็น buckle แบบนาฬิกาทั่วไป มันจะออกมาเป็นเลนแบบสายนาฬิกาเดรสพวกสวิสต่างๆด้วยนะในขณะเดียวกันฝาหลังนะครับของเขาจะเป็นโดมนูนๆนะถ้าเพื่อนๆดูจากด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการประกบมานะครับอาจจะเป็นจะต้องใช้วิธีการเปิดตัวเครื่องด้วยการงัดนะครับว่าแล้วก็ลองงัดให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันเราก็จะต้องมีเครื่องมือในการถอดนะครับวางตัวนาฬิกาลงนะครับลองอย่าให้หน้าปัดเป็นรอยแล้วก็เอาตัวนี้งัด แบบนี้ครับเรียบร้อยทีนี้จะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวเครื่องของเขาตัวนี้ มันให้กลไกของเครื่องอะไรมาก็มีตัว balance spring นะครับขยับ อยู่อย่างนี้เจาะให้ดูเลย ก็ขยับยึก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 อย่างนี้อยู่ นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเขาจะไม่มีรหัสเครื่องถ้าผมเดานะก็น่าจะเป็น movement ของเครื่องจีนเป็นเครื่องจีนแบบ โอ อี เอ็ม นะฮะใครรู้ก็บอกมาหน่อยละกันว่าเครื่องรุ่นนี้มันเป็นเครื่องของยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือไม่ใช่ movement ญี่ปุ่นแน่นอนโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับไม่แย่ทีนี้เวลาประกบเนี่ยต้องมีเครื่องมือในการประกบนะครับสังเกตตรงนี้มันจะมีบากนะครับนี่บากมันจะต้องลงไปพอดีคราวแบบนี้ แล้วเราก็ใช้เครื่องประกบนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการประกบฝาหลังคืนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเครื่องยนต์ยังทำงานดีตามปกติดีนะมันไม่ได้เปราะบางไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นก็แกะมาให้ดูกันเลยแล้วกันนะว่าพันนิดๆนาฬิกามันมีองค์ประกอบมี detail ยังไงนะครับกับเครื่อง automatic นะคราวนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องเวลาการใช้งานนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับสมมติว่ามันนอนตายอยู่ใช่ไหมครับให้เราหมุนขึ้นเป็นการขึ้นลานนะครับหมุนไปเรื่อยๆแล้วมันจะฝืดไปเรื่อยๆพอเสร็จแล้วปุ๊บดึงลงมาหนึ่งขั้นปุ๊บเพื่อนๆจะพบว่ามันจะเป็นการปรับชั่วโมงนาทีวินาทีละ แต่เห็นเลยไหมฮะ เครื่องมันไม่หยุดเข็มวินาทีนะ จะเห็นว่าพอเมื่อเข็มชั่วโมงเคลื่อนไปจะเห็นว่าตัวเข็มด้านข้างเนี่ยมันก็จะขยับตามไอ้เจ้าตัวเข็มหลักพอเมื่อเราหมุนเวลาชั่วโมงไปเรื่อยๆนะครับ moon phase ด้านข้างนี้ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันครับสลักมันดึงได้แค่ครั้งเดียวแค่นี้เลยครับกดปิดเข้าไปครับแล้วก็ใช้งานได้เลยตามปกติแค่นั้นเลยง่ายๆ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีเป็นสีเขียวนะครับซึ่งตัวเรือนนั้นจะเป็นเงินเงาเงาตัวหน้าปัดนั้นจะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีตัวรุ่นที่เป็นสีเทาตัวหน้าปัดจะเป็นสีออกขาวๆเทาๆไล่สีไล่เฉด ตัวเรือนนั้นเดาว่าน่าจะเป็นทองเหลืองชุบนะครับก็ดูใสดูเรียบดีนะครับถ้าเราดูที่ตัวฝาหลังของตัวเครื่องจะเขียนว่า stainless steel back แปลว่าเฉพาะฝาหลังครับที่เป็น stainless steel ส่วนตัวเครื่องนั้นเป็น movement automatic ครับ ส่วนเรื่องระบบการกันน้ำตัวนี้ธรรมดา basic เลยครับที่สามบาร์หรือสามสิบเมตรนั่นเองครับ ตัวเรือนเนี่ยถ้าเราวัดตัวที่เป็น bezel ไม่รวม crown จะอยู่ประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ถ้าวัดรวม crown เนี่ยจะอยู่ประมาณห้าสิบมิลลิเมตร ความหนาของตัวเรือนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสี่มิลนะครับเพราะว่ากระจกเขาตรงกลางเขาจะเป็นโดมนูนนะครับถ้าตัวสายรัดของเขาจริงๆข้างในมันจะมีความกว้างของตัว spring bar เนี่ยประมาณสิบสี่เท่านั้นนะครับส่วนบาร์ข้างนอกเนี่ยจะยี่สิบสองมิลก็จะหาซื้อค่อนข้างยากนิดนึง คราวนี้มาลองขึ้นข้อกันดีกว่านะครับตอนนี้ใส่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหน้าตาของเขาสีสันของเขาให้ความวินเทจแล้วก็ความ luxury ค่อนข้างสูงนะครับที่มันให้กลิ่นอายของความคลาสสิกแล้วก็มีความลึกลับซับซ้อนสีเขียวนี้เหมือน Eye of Agamotto นั่นแหละมีเขียวเรืองเรือง Sunburst โหดมากใครสาย Sunburst นะชอบหน้าปัดมีการสะท้อนแสงเล่นแสงมีมิติอันเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีส่วนตัวเรือนเนี่ยสำหรับผมถ้ามองแว็บแรกผมรู้สึกว่าเล็กได้อีกผมอยากได้สักประมาณสักสามสิบแปดมิลนะแต่ตัวเนี้ยมันจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ใครอยากลองเล่นลอง test ใส่นาฬิกา character ใหม่ๆก็ถือว่าตอบโจทย์นะ มาดูข้อดีข้อเสียของเจ้ารุ่นนี้กันดีกว่าครับข้อดีนะครับก็คือในเรื่องของขนาดของมันเนี่ยใหญ่เหมาะกับคนที่ชอบ เรือนโตๆมองเห็นเวลาชัดๆแล้วก็ความหนาของมันก็เอาเรื่องพอประมาณแต่พอใส่ขึ้นข้อก็ไม่แย่นะดูดีมีความวินเทจใช้ได้ ข้อสองครับก็คือตัว sub dial ครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับนาฬิกาพันกว่าบาทมี sub dial ที่จะบอกฟังก์ชันของ Moon Phase นะครับที่เป็นข้างกลางวันข้างกลางคืนหรือจะเป็นเจ้าตัวเข็มที่เป็นเข็มชั่วโมงวิ่งตรงด้านเล็กๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับในขณะเดียวกันตัวเรือนของเขาเนี่ยก็ทำเคลือบเงาแล้วก็ดีไซน์มาได้สวยกระจกไม่ขุ่นมากนะครับถือว่าใสใช้ได้ถัดมานะครับข้อที่ควรจะต้องพิจารณานะครับอันที่หนึ่งก็คือสายหนังนั่นเองครับมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มี activity แบบ outdoor บ่อยๆหรือว่ามีเหงื่อไคลเยอะตรงนี้อาจจะทำให้สายมีกลิ่นอับได้นะครับจุดที่สองที่จะต้องพิจารณาก็คือการที่ใช้ฝาหลังแบบประกบนั่นเองครับก็จะมีโอกาสที่น้ำเข้าได้ค่อนข้างง่ายกว่าฝาหลังแบบที่เป็นขันเกลียวรวมไปถึงตัว crown เนี่ยมันก็เป็นแค่การสลักกดกดเข้ากดกดออกถ้ามันมี screw down เนี่ยมันก็จะช่วยกันน้ำได้ดีกว่านี้นั่นเองครับถัดมานั่นก็คือตัวเครื่องของเขากลไกของเขาเป็นเครื่องจีนนะครับไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเกรดไหนรุ่นอะไรนะครับก็ทำใจร่มๆนะครับถ้าใช้ไปใช้มาสักปีสองปีแล้วมันพังหรือมันเดินช้าลงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปกติของเครื่องพวกนี้หรือเปล่าครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็แกะมาดูเครื่องข้างในดูจากการใช้งานแต่อะไรก็ โอเคนะพันกว่าบาทก็ถือว่าใช้งานได้จริงแน่นอนใครที่อยากได้แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้หรือรุ่นนี้นะเดี๋ยวจะใส่ตะกร้าปักเอาไว้ข้างล่างแล้วกันก็กดเข้าไปสั่งซื้อนะครับไปใช้กันได้นะครับโอกาสหน้าจะมารีวิวสินค้าป้ายยาใดๆที่น่าสนใจทั้งมีแบรนด์ไม่มีแบรนด์เนี่ยเดี๋ยวจะพยายามคัดเลือกคัดสรรแต่ถ้าเกิดใครมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจก็แนะนำบอกต่อกันได้นะคอมเมนต์บอกข้างล่างของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราชาวพิกเซลขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ HYPER PIXEL.